สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Filter Game ไม่ทำอีก Free Fire วันนี้
วันนี้ครับคลิป VS กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่แล้วครั้งนี้เราเคยทำไป2 ครั้งนะ
กับ XM8
แล้วก็ AK มังกรนะครับ
AK มังกรฟ้านะครับ
เอ้ยยินนิ่งๆดิ
ฟิลเตอร์ใช้ปืน XM8 นะครับ
XM8 อัพเวลกับพี่ตอมที่ใช้ปืน
ส่วน AK นะครับ พี่อะตอมของเรา
ใช่แล้ว
เรามา VS วัด damage นะครับ วัดความแรงของปืน
บาร์บี้พี่มันเอ้ย
เราจะเริ่มVS กันครับ ระหว่าง AK กับ XM8 โดย
กับ XM8
skill ของตัวละครนะครับ เท่ากันหมดทุกอย่างนะครับ
แม็กซิม
ต่างกันที่ปืนอย่างเดียว ก็เตอร์เป็น XM8 Level 6 ครับ ส่วนพี่ตอมเป็น
AK
AK
เลเวล7
Level 7 นะครับ
ซึ่งเลเวล6ก็ไม่แตกต่างอะไรไม่เจอเพียงแค่ว่ามันไม่มีท่าทางกับ skin กับเอฟเฟกต์นะ
ก็เดี๋ยวเราจะยิงตัวก่อนนะครับ ยิงตัวคนละนัด
โอ้พี่ตอมมุมบีบมัน
ดูว่ากี่นัดตายนะ เดี๋ยวยิงตัวนะครับ XM8 ยิงตัว1นัด
เดี๋ยวผมยิงดิพี่ กดท่าทางก่อน
XM8 ยิงตัว
36
อ้าว AK ยิง1นัด โอเค M8 AK M8 โอเค อ้าว เตอร์ 27 AK เตอร์ โอเค
เจ็บ
XM8
เอเตอร์เลย20
โอเค โอเค เดี๋ยวให้ AK ยิงก่อนครับ ยิงตัว1นัด เตอร์ยิง AK ยิง เตอร์ นัดที่3ครับ AK
ยิงดิ
AK นัดที่3 XM8 นัดที่3นัดที่4ครับ AK
เธอตายตายครับแต่ไม่ตายไง กูเลือกเขาทั้ง5 ชั่วโมงอ่ะ
เอ้ย 6นี่หว่า6นัดเหมือนกัน ครบ6นัดตายเหมือนกัน ต่อไป A8 ยิงหัว1นัด
ต้องวันนั้นเล่นเลยไม่ตายตาย หนักไม่ตายเลือดเหลือ2ชัวร์
AK ยิงหัว โอเค AK หัว1นัดตายนะ ไปหมวก2นะครับ หมวก2ก็2ให้ A8 ยิงก่อนนะ A8 ยิงตัว1นัด
8
AK
8 19โอเค20โอเค
อันนี้นัดที่5ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตายไม่ไม่
นัดที่ 6
First blood.
ไม่จริง
โอเคหมวก2เดี๋ยวให้ XM8 ยิงหัวก่อน1นัด
มา นี่108
108 AK ยิงหัวครับ1นัด
ยังไงไอตัวนี้ตายแล้วแหละ
ไม่ตาย
ตาย
First blood.
โอเค2นัดตายนะอ้าวต่อไปหมวก2ยิงหัวครับเดี๋ยวให้ AK ยิงก่อนบ้าง
มา
AK ยิง1นัดไม่ตาย
First blood.
2นัดตายนะครับโอเค
โอ้ยคะแนนไอคีมันอันไปโด่งเลยอะ
แม่น้ำก็หมวก2หมวก2ก็เสมอกันไง เกาะ4เดี๋ยวให้ XM8 ยิงก่อนนะครับยิงตัว
พี่อยู่ในเส้นขาวดิ
อ้าวยิงตัว1นัดเตอร์ยิง
เฮ้ยอย่ากระโดด มันยิงยาก
1 AK ยิง
เล่งนานจังกว่าอ่ะพี่เล็งผมเล็ง
1 นัด XM8 นัดที่2
เล็งยิง เล็งยิง
3
เล็งยิง
4นัดที่5 6เตอร์ยิงตัวดิอย่าขึ้นไปสูงดิ
ไอ้ก็ยิงตัวไง
อันนี้7 7 8
ก็ตาย
8
First blood.
เอ้ยมันจะผ่านทุกอย่างสเต็ปไม่ได้เลยจี
AK 8 นัดตายนะ AK 8 8นัดไม่ตายนะครับโอเคต่อไปหมวกสีนะครับ เดี๋ยวให้ XM8 ยิงหัวก่อนยิงหัว1นัด
เอาช็อกใช่ช็อก
77 AK 1นัดไม่ตาย M8 นัดที่2 2นัดก็ไม่ตาย
อู้หมวกตำรวจ
2 นัดก็ไม่ตาย
หมวกตำรวจแล้วเลือดเหลือแค่หนึ่งเนี่ย
เอานัดที่3
ฮะจะต้องตายซะ เอ้ยหมวกหลุดเหมือนกัน
เฮ้ย3นัดไม่ตายอ่ะ
ก็มันหมวกหลุดแล้วป้ามันหมวกหลุดแล้วแต่มัน
First blood.
โอเคเดี๋ยวลองหัวอีกทีนึง โอเคเดี๋ยวให้ XM8 ยิงก่อนนะ
แล้วผมไม่ไอ้เป็ดอันนี้มาเพื่ออะไรเนี่ย
ยิงหัว1นัด
ตีไปดิพี่แบบ
1 นัด 77 AK 1นัด M8 ที่2 เคนัดที่2
แล้วเดี๋ยวมือหมวกมันหลุด
M8 นัดที่3
เนี่ย
3นัดไม่แตก AK
เลือดเหลือหนึ่งก็เลือดเหลือหนึ่งเหมือนกันพี่
First blood.
AK 3นัดตาย
แต่ก็หมวกหลุด
XM8 3นัดไม่ตายต้อง4นัดตายโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปการทดลองนะครับ ระหว่าง XM8
จับ
Destiny Guardian ครับกับ AK Blue Flame Darco XM8 Level 6 นะครับ AK Level 7 ก็ทดลองตัวละครเหมือนกันนะครับก็คือมีแต่ Maxim อย่างเดียวแล้วก็ทดลองยิงคนละนัดครับเพื่อวัด damage
เสร็จแล้ว
ยิงหัวแบบไม่มีหมวกไม่มีเกราะก็
เรื่องนี้นี่แบบยกให้เอเชีย
AK แรงกว่า ถ้าเป็นหมวก2หมวก2อันนี้ผลการทดสอบ AK กับ XM8 อันนี้เสมอกันนะครับก็คือ2นัดตาย
โอเค ใครเปิดก่อนก็ชนะ
สองพันแตก
เกาะ2นะครับเกาะ2ยิงตัวก็ AK แรงกว่านะครับ โอเคเกาะ4หมวก4นะครับ ยิงตัว ผลการทดสอบนะครับ AK แรงกว่า
อ่ะ
ยิงหัว ก็ AK แรงกว่าครับ ก็คือ AK แรงกว่า แทบทุกสถานการณ์นะครับยกเว้นหมวก2ยิงหัวครับที่เสมอกัน
เอ้ยยอมแพ้แล้วครับ
ก็คือถ้าเกิดเป็นแนวระนาบเดียวกันนะครับ AK ก็แรงฝ่าอย่างชัดเจนเลย
มันจะเป็นไปได้ไง แล้วไอ้ยแปดนี่มันตัวไหน
XM8 ก็จะได้เปรียบจากที่สูงกว่า แต่ก็เราไม่ได้ลองให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกด
ไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามกับเตอร์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีทุกคนด้วยครับ
พร้อม1 2 3
เฮ้ย เฮ้ย
First blood.
1 2 3
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
First blood.
อ้าว AK ชนะนะครับเนี่ย
โอ้แล้วอะไรก็ต้องมามันรอดได้ไงเนี่ยมันรอด ได้ไงเนี่ย
เสมอเสมอแล้วไอ้ตาหนึ่งก็1 2 3
เฮ้ย มันยัง
First blood.
มันติดรัวๆเนี่ย
เอา1 2 3
First blood.
อ้าวตาน้ำหนึ่งสองสามแล้วก็ยิงตั้งแต่ที่สองเลย
3คนดิเขายิง
อ้าวเฮ้ หนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งโอเคมาใหม่มาจุ่มรีบเกิน
เออรีบสิ3คนดิ1 2 3
First blood.
อ้าวเอชนะ
ดันหัวไม่ทันนะ เฮ้ยใครมันตีตื้นมาเร็วจังอ่ะ
1 2 3
First blood.
อ้าว
ฝาปุ๊บยิงปั๊บ
1 2 3
ตีเด้ อ้าวเฮ้ยตายเลย
First blood.
เตอร์ยิงก่อนเขายังเต้นอยู่เลย
ไอ้ป้าบอกนางหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองหนึ่ง
โอเค ชุดเหมือนกันเลยเนี่ย
พอดี ตี
First blood.